สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Inverter Hybrid Off Grid นะครับของ TBB นะครับรุ่นนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หก กิโลวัตต์ หรือว่า หกพัน วัตต์นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็ MPPT นะครับ built-in ด้านในเลย เก้าสิบ แอมป์นะครับพิกัดแรงดันไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับหรือว่าอนุกรมราวๆสามแผงนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้นะครับหน้าตาสวยงามเป็นรุ่นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงทองแดงแท้นะครับแน่นอนคลิปเรานะครับรีวิวต้องแกะดูไส้ในเดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปนะครับจะแกะให้ดูไส้ในด้วยแล้วก็จะแจ้งราคาในตอนท้ายคลิปนะครับตัวนี้นะครับมาดูสเปคคร่าวๆมันก่อนนี่นะครับ อืมเขาก็จะบอกไว้เลยนี่นะครับพิกัดแรงดันนะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับที่กระแส max สุดนะครับ อ่า เอ ซี output นะครับสองร้อยสามสิบโวลต์ ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ หกพัน วัตต์กระแสสูงสุดออกได้ ยี่สิบหก แอมป์นะครับนี่มี เอ ซี input ได้ด้วยตั้ง เอ ซี ชาร์จได้นะครับนี่ ก็ตั้ง เอ ซี ชาร์จได้ถึง เจ็ดสิบ แอมป์นะตัวนี้นะครับ Solar Charger นะครับนี่พิกัดแรงดันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์หรืออนุกรมไม่เกิน สาม แผงนะครับ แรงดันกระแสชาร์จอยู่ที่ เก้าสิบ แอมป์นะครับตัวนี้นะครับเป็น MPPT เก้าสิบ แอมป์นะครับก็อีกด้านหนึ่งนี่ เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่มี ตัวนี้เป็นเจ้าแรกที่เขียน ข้อมูลนะครับการตั้งค่าโค้ดต่างๆไว้แปะไว้ข้างเครื่องเลยปกติเราจะเห็นข้อมูลแบบนี้นะครับพารามิเตอร์แบบนี้เราจะเห็นในเมนูหรือว่าใน user manual ที่เราเห็นกันแต่ตัวนี้สกรีนติดด้านข้างมาแบบนี้เลยนะครับบอกคร่าวๆเป็น พารามิเตอร์เซตต่างๆนะครับ ด้านบนเป็น warning code นี่นะครับก็เวลาเครื่องติด error ต่างๆโชว์โค้ดขึ้นมาเราสามารถดูข้างเครื่องได้เลยนะครับว่า เครื่องเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องอไปดูในคู่มืออย่างเดียวก็ได้นะครับแถมยังตัวนี้สามารถต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับนะราคาที่จะแจ้งวันนี้นะครับแจ้งท้ายคลิปเป็นชุดที่รวม Wi-Fi แล้วนี่นะครับที่จริง TBB ตัวนี้ Wi-Fi สามารถซื้อแบบไม่ต้องเอา Wi-Fi ก็ได้ถ้า จะต่อเพิ่มก็ค่อยซื้อ Wi-Fi แยกแต่ชุดนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi นี่นะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับของ TBB โดยตรงเลยนะครับสามารถมอนิเตอร์สามารถเซตค่าพารามิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ไหนนะครับเราสามารถดู status การทำงานของเครื่องได้แบบเรียลไทม์นะครับอ่าโอเคทีนี้เรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับตอนนี้ผมได้ต่อแบตต่ออะไรเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแผงโซลาร์เซลล์ standby ยังไม่เปิดเบรกเกอร์นะครับ เอ ซี output นะครับนี่ เอ ซี input คลิปนี้ไม่ได้ต่อนะ ก็ตัวนี้เป็น hybrid อ่า off grid นะครับ ก็มี เอ ซี input เข้ามาได้ด้วยรอ standby การ bypass นะครับ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นี่นะครับ ช่องต่อตรงนี้เวลาเราปิดเคสเข้าไป ตรงนี้ก็จะต่อร้อยเข้าพวกเฟกพวกท่อร้อยสายต่างๆนะครับ นี่นะ เป็นพลาสติกสามารถตัดร้อยท่อได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยว อ่า อินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบทุกตัวนะครับ ถ้ามีแบตให้เอาเบรกเกอร์แบตขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกเลย เบรกเกอร์แผงเอาขึ้นทีหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แบตของผมนะครับ ฟึบ นี่นะ เบรกเกอร์แบตขึ้นนะครับ ทีนี้จังหวะการเปิดเครื่องสวิตช์จะเป็นแบบ อ่า สวิตช์กดไม่ใช่เปิดปิด อ่า toggle ธรรมดานะครับ นี่นะ สวิตช์กดแช่นะครับ ทีนี้เครื่องติด รอระบบนะครับ เช็คระบบต่างๆก่อนนะครับ เครื่องมันจะ recheck ระบบก่อนว่าทุกระบบ ที่ทำงานเนี่ยนะครับ ทุกระบบปกติไหมทำงานปกติไหมนะครับ จากนั้นหน้าจอ standby แบบนี้จะขึ้นมา นี่เห็นไหม โชว์ค่าแรงดันต่างๆนะครับ แต่โวลต์ เอ ซี ยังไม่ออก นี่เห็นไหมสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์โวลต์ เอ ซี ยังไม่ออกนะครับ ทีนี้ อันนี้มันเป็นการ standby เครื่อง ถ้าเราจะเปิดให้เครื่องทำงานต้องกดแช่อีกหนึ่งครั้ง นะครับ จังหวะสั้นๆ กดแช่อีกหนึ่งครั้ง ฟึบ อืม ทีนี้หน้าจอจะทำงานเห็นไหม นี่โวลต์ออกแล้วนะครับ นี่เป็น soft start output สองร้อยสามสิบ โวลต์นิ่งๆเลยนะครับ เห็นนะ สัญลักษณ์นะครับ ตอนนี้ยังโหลดยังไม่มีการ กินโหลดนะครับ เดี๋ยวกดดูนี่ โหลดยังเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ขึ้นมาร้อยกว่า วี เอ นะครับ นี่ศูนย์วัตต์นะครับ ทีนี้ ผมจะสลับ เอ ที เอส นะครับ เพื่อใช้โหลดนะครับ ก็คือสลับไปใช้ทั้งบ้านเลยนะครับ โดยผ่าน เอ ที เอส ตัวนี้ นี่ไหมซอสสอง standby เราเรียบร้อยนะครับ ซอสที่สองนะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนซอสแรกเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบของผมบ้านผมปกตินะครับ ทีนี้สลับมาใช้ซอสที่สองนะครับ ปึ๊บ นี่ ตอนนี้ก็คือเราใช้ไฟทั้งบ้านจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ เรามาดูโหลดกัน นะครับ โหลด output สองจุดห้า แอมป์นะครับ โหลดเบาๆอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย วัตต์นะครับ โหลดณตอนนี้ นี่นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ทีนี้เมื่อระบบทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะยกเบรกเกอร์แผงขึ้นนะครับ นี่เบรกเกอร์แผงก็จะเป็นตัวนี้ ฟึบ ผมอนุกรมแผงมาสามแผงต่อสอง string นะครับ นี่นะ อ่า เดี๋ยวแผงเริ่มมาแล้ว นี่ อนุกรมมาสอง string นะครับ อืมเดี๋ยวดูแรงดันแผงนี่หนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องอคำนวณแรงดันต่างๆนะครับจากนั้นจะเริ่มชาร์จนะครับ โอเค ค่าแรงดันชาร์จต่างๆเนี่ยนะครับ floating charge boost charge ต่างๆนะครับเราสามารถตั้งได้ทั้งในตัวเครื่องแล้วก็ทั้งในแอปพลิเคชันเลยนะครับ นี่ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับนี่นะ แรงดันแผงก็ลดลงเป็นเรื่องปกตินะครับ เราจะมาดูมันชาร์จที่กี่วัตต์นี่เจ็ดร้อยกว่าวัตต์นะครับตอนนี้เป็นแดดช่วงเช้านะครับ นี่อยู่ประมาณนี่นะครับแค่สามโมงครึ่งนะครับแดดอ่อนๆนะครับขึ้นมาก็ ไม่เยอะ สี่ห้า แอมป์นะครับนี่แปดร้อยกว่าวัตต์แล้วนะครับ นี่ก็ชาร์จลงแบต อืม แรงดันแบตนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับอ่าลืมบอกนะครับแบตที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับตัวนี้นะครับถ้าใช้กับแบตที่มีพอร์ตสื่อสารก็สามารถต่อพอร์ตสื่อสารได้เลยนี่นะครับมีพอร์ต CAN bus ต่างๆนะครับสามารถสื่อสารกับ อ่า เอ ที เอส ในตัวแบตได้เลยนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับ อืมนี่ พี วี นะครับ ห้าจุดหก แอมป์ นี่โอเคนะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับก็แค่ต่อแบตเข้านะครับแล้วก็ต่อแผงเข้าชาร์จมันก็จะเป็น auto ของมันอยู่แล้วนะครับถ้าในกรณีที่เรามีโหลดด้วยนะครับแผงที่ต่อเข้ามาเนี่ยนะครับกำลังวัตต์ส่วนใหญ่จะไปจ่ายโหลดซะก่อนนะครับจากนั้นถ้าเหลือจากโหลดก็ถึงจะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแล้วถ้ากำลังไฟที่มาจากแผงจ่ายโหลดไม่พอก็จะดึงแบตเตอรี่ไปผสมผสานกันนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมันเป็นไฮบริดนะครับ off grid นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ hybrid off grid เนี่ยเวลาเราติดตั้งใช้งานติดตั้งได้เลยไม่ต้องเกี่ยวกับการขออนุญาตการไฟฟ้านะครับทีนี้นะครับหลายคนต้องสงสัยแน่เลยนะครับว่าใช้อะไรได้บ้างใช้นู่นได้ไหมใช้นี่ได้ไหมนะครับทีนี้ผมจะมาตอบว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าไฮบริดตัวนี้นะครับ เอาตรงๆเลยก็คือใช้งานได้ทั้งบ้านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าทั้งบ้านเราใช้ไฟกินกี่วัตต์นะครับถ้าเป็นแอร์เนี่ยสองตัวสบายนะครับแอร์หมื่นไม่เกิน หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับแนะนำเป็นแอร์ Inverter นะครับแอร์ Inverter ตัวหนึ่งก็ตกกินไฟอยู่พันกว่าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นสองตัวได้สบายสบายทีวีนะครับทีวีตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำสบายๆได้เลยนะครับแต่ ถ้าบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยใช้งานได้แต่ให้รู้ด้วยว่าต้องใช้ในกรณีที่ว่าเครื่องไม่มีโหลดหนักตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับถ้าใครจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นโหลดหนักอย่างอื่นต้องปิดไว้ก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอาการ overload ได้นะครับเพราะเครื่องทำน้ำอุ่นตัวหนึ่งกินไฟ สามถึงสี่ พันวัตต์นะครับโหลดหนักหมายถึงว่าถ้าใครกำลังอาจจะต้มกาน้ำร้อนอยู่นะครับหรือใช้แอร์สองตัวพร้อมกันอยู่อย่าเพิ่งเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับถ้าจะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็ ให้ปิดแอร์ซะก่อนนะครับปิดแอร์หรือว่าปิดโหลดที่หนักๆซะก่อนให้เครื่องเนี่ย run อยู่ในโหลดเบาๆนะครับจากนั้นก็ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้นะครับมันก็ขึ้นเนื่องจากขึ้นชื่อว่า off grid เนี่ยมันขับโหลดโดยตรงนะครับถึงแม้จะบอกว่าใช้งานได้ทั้งบ้านเราก็ต้องรู้ด้วยว่าใช้งานได้ทั้งบ้านเนี่ยคือไม่เกินสเปคมันนะครับสเปคมันก็คือ หกพัน วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้งานเนี่ยเราก็อย่าให้มันไปเกิน หกพัน วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับใครจะเอาไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์นะครับจำพวกมอเตอร์เนี่ยนะครับก็แนะนำให้ไม่เกินประมาณ หนึ่งถึงสอง แรงนะครับสองแรงก็พอแล้วนะครับใช้เกินนะเกินกว่านี้นะครับมันจะกระชากค่อนข้างหนักนะครับเครื่องอาจที่จริงเครื่องรับได้แต่ก็ไม่ควรนะครับแล้วก็เครื่องมือช่างนะครับไม่แนะนำสว่านหินเจียพวกนี้ใช้งานได้นะครับสว่านแท่นหรือว่าหินเจียเจียเหล็กนะครับตัดเหล็กอะไรพวกนี้ทำได้แต่นะครับถ้าเป็นไฟเบอร์ตัดเหล็กหรือเครื่องเชื่อมไม่แนะนำถึงเครื่องจะทำได้แต่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะเพราะว่าเครื่องจะดึงสเปคค่อนข้างหนักมากกระแส peak ค่อนข้างเยอะนะครับพวกตู้เชื่อมแล้วก็ไฟเบอร์ตัดเหล็กตัวใหญ่ๆมันดึงกระแสค่อนข้างโหดมากเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมือช่างใช้อย่างอื่นใช้ได้แต่ไม่แนะนำไฟเบอร์ตัดเหล็กแล้วก็ตู้เชื่อมนะครับนอกนั้นก็ใช้งานได้หมดขออย่างเดียวเราต้องดูสเปคเราด้วยเราใช้งานเราก็ต้องรู้จักใช้ด้วยนะครับไม่ว่าจะบีไม่ไม่ใช่ว่าอ่า ตะบี้ตะบันใช้ทุกอย่างในบ้านเลยมันไม่ได้เราต้องดูสเปคข้อจำกัดของมันด้วยนะครับเพราะมันเป็น hybrid off grid นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูผ่านแอปพลิเคชันด้วยจะได้เห็น status การทำงานแบบ ชัดเจนมากขึ้นนะครับแอปสวยงามมากนะครับเปิดเข้ามาในแอปนะครับนี่ก็จะเป็นของ TBB เลยนี่นะครับ TBB แอปชื่อว่า Nova นะครับก็ regis อ่า register ให้เรียบร้อยนะครับกรอกอีเมลอีเมลชื่อให้เรียบร้อย เพื่อที่จะเข้าแอปนะครับจากนั้นก็ล็อกอินได้เลยนะครับตัวนี้ผมได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับสามารถล็อกอินได้มากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับทั้งเจ้าของเครื่องแล้วก็ทั้งช่างที่ไปติดตั้งนะครับเขาก็จะล็อกอินไว้ด้วยเพื่อ service ใน งานลูกค้านะครับเกิดเครื่องมีปัญหาอะไรโค้ด error ต่างๆมันก็จะไป alarm หรือไปแจ้งเตือน error ที่ มือถือของช่างด้วย จะได้แก้ปัญหาได้แบบออนไลน์ได้เลยนะครับนะแต่ถ้าใครไม่อยากแชร์ให้ช่างก็ติดตั้งแบบคนเดียวเลยก็ได้นะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปแล้วหนึ่งตัวนี่ชื่อว่านะครับ test หนึ่งนะก็เราสามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ได้นะครับ เพิ่มรูปภาพของอุปกรณ์ได้ จะได้รู้ว่าไอเนี่ยมันเป็นสำหรับช่างนะครับ จะได้รู้ว่าไอเครื่องเครื่องนี้ติดตั้งอยู่พิกัดไหนบ้านของใครนะครับ สามารถเพิ่มรูปเข้าไปได้เลยนี่นะครับมีตอนนี้มีอินเวอร์เตอร์อยู่หนึ่งตัวก็คือ test หนึ่งนะครับ แตะเข้าไปนะครับนี่ นี่นี่ก็จะเป็น status การทำงานของเครื่องนะครับแบบ real time เลยนี่เห็นไหม สวยงามนะครับ โหลดที่ใช้ตอนนี้นะครับสี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับเห็นนะ อืม ก็จะขึ้นเนี่ยนะครับเป็นขีดบอกแบบนี้นะครับ ไฟมาจากแผงวิ่งเข้าเครื่องตอนนี้อยู่ แปดร้อย กว่าวัตต์นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่ชาร์จลงแบตเตอรี่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนก็วิ่งไปจ่ายโหลด ส่วนฝั่ง grid นะครับก็คือ เอ ซี input เราไม่ได้ต่อนั่นเองนะครับ ถ้าต่อมันก็แค่ standby รอเนื่องจากไฟตอนนี้จากแผงเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับนี่สามารถแตะเข้าไปดูได้นะครับนี่นะ แบบมันจะ แจ้งเป็นกราฟแบบ real time เลยนี่นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดใช้งานก็ยังไม่มีอะไรโชว์มากมายนะครับ หน้าตาแอปค่อนข้างที่จะสวยงามนี่ระดับแรงดันแบตเตอรี่นะครับนี่ charge current ตอนนี้ เจ็ด แอมป์ นี่นะครับ สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ฝั่งแผง นี่นะครับ อ๋อ output สิบหก แอมป์นะครับ นี่นะ output มา สิบหก แอมป์ก็จริงนะครับ แต่ชาร์จลงแบตแค่ เจ็ด แอมป์เนื่องจากว่าที่เหลือนะครับ กระแสที่เหลือก็แบ่งออกไปใช้ โหลดนั่นเองนะครับ นี่นะ นี่จะเห็นได้ว่าเนี่ยไอ้งองแงงงองแงงเนี่ยนะครับ มันวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็วิ่งไปจ่ายโหลด แล้วก็วิ่งลงแบตนะครับ status แบบ real time สวยงามมากนี่นะครับ โอเค นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะนี่ดูการ setting ต่างๆนะครับ เอ ซี output อะไรพวกนี้นะครับ และก็ยังสามารถเซตค่าเครื่องได้ด้วยนี่นะครับ เข้าไปที่ System นะครับ นี่ อ๋อไม่ใช่สิ อ่าผิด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  อ่านี่นี่ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องเข้ามาตรงตั้งค่าแล้วก็นี่นะครับ Parameter Setting นะครับ นี่สามารถเซตต่างๆนี่ครับนี่ General Battery นะครับ เอ ซี Input นะครับ ก็เซตค่าต่างๆได้นะครับอย่างยกตัวอย่างหัวข้อแบตเตอรี่แล้วกันนี่เราสามารถเซตชาร์จได้นะครับ แล้วก็ เซตแรงดัน float charge under volt อะไรพวกนี้เซตได้หมดเลยผ่านแอปพลิเคชันเซตแล้วก็กด save ตรงนี้ค่าก็จะไปจำอยู่ที่เครื่องนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ก็ให้ซื้อพร้อมกับตัว Wi-Fi ตัวนี้ไปเลย จะได้ ทำงานอย่างเต็มรูปแบบนะครับนี่ ถ้าเรามี Inverter หลายเครื่องที่ add ไว้หรือว่าเพิ่มไว้ในแอปเนี่ยเราไม่ต้องกดเข้าไปดูก็ได้ มันก็จะโชว์สถานะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม แบตเตอรี่นะครับโหลด เอ ซี สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ อ่า พี วี ฝั่งแผง power นะครับอยู่ที่ แปดร้อย กว่าวัตต์นี่เราไม่จำเป็นต้องติ๊กเข้าไปดูก็ได้ เราดูแบบหน้าหลักแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นแอปของ TBB นะครับเรียบร้อยสวยงาม สามารถมอนิเตอร์ได้อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นอยู่ต้องใกล้ Wi-Fi นะ เนื่องจากว่าเจ้า Wi-Fi ตรงนี้เราเกาะไว้ที่เราเตอร์ของบ้านเราแล้วนะครับ เป็นคลื่น สองจุดสี่ จี เกาะที่เราเตอร์บ้านเรา จากนั้นมือถือนะครับ เราสามารถเซตค่าอยู่ไหน เราก็เซตค่าได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็บ้านมีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรานะครับจะเปิดเข้าไปดูไส้ในกันว่ามันมีอะไรอยู่ด้านในบ้างนะครับ อ่านะครับ ทีนี้ผมก็อ่าปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูไส้ในกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าแกะดูพร้อมกันเลยนี่ ครับ นี่ไส้ในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ด boost เอ็ม พี พี ที นะครับ ขนาด สอง แกนนะครับ ก็สเปคนะครับ เก้าสิบ แอมป์อย่างที่บอกนะครับ นี่หม้อแปลงเทอร์ลอยที่ว่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับคำว่า Hybrid Inverter หม้อแปลงเทอร์ลอยนี่แหละไอ้ที่เขาเรียกหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ หม้อแปลงมันก็จะมีแบบอื่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นแกน inductor นะครับกรองอสัญญาณความถี่แปลกปลอมทิ้งนะครับเหลือเป็นความถี่ต่ำนะครับ เป็น low pass นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเข้าหม้อแปลงลดสัญญาณรบกวน ก็แปลงออกมาเป็น pure sine wave ให้เราได้ใช้งานนั่นเองนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ main power นี่อยู่ตรงนี้นี่นะครับ MOSFET เรียงเป็นแถวเลยอยู่ด้านล่างนะครับนี่นะก็ถ้า โดยปกติก็จะมี สี่ แถวนะครับหนึ่งนะครับสอง สาม สี่นะครับมันจะเป็น สี่ แถวแบบนี้ ถ้าโดยปกตินะนี่ ฝั่งนี้อีกนะครับ ตรงกลางอีก สอง แถวนะครับ ซึ่งมันมันอยู่ลึกมากไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้นะครับบอร์ด power เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ <coughs> ใครที่ตามช่องผมอยู่นะครับ จะเห็นชุด main power ที่เป็นบอร์ด สอง ชั้นนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นบอร์ดคนละรุ่นกันนะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับงานคนละเกรดกันเลยนี่ ไม่ว่าจะเป็น busbar ต่างๆ จุดต่อต่างๆนะครับ นี่นะเห็นไหม งานค่อนข้างที่จะถือว่าทำมาเกรดดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ จัดอยู่ใน rate ราคาดีเลยนะครับ แล้วก็งานเกรดดีไม่ใช่เกรดทั่วไปนะครับ ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงใน ระดับหนึ่งเลยนะครับแบรนด์นี้นะครับ TBB นะนี่เป็นชุดบอร์ด control นะครับบอร์ด main power ใหญ่นะมันจะทะลุเข้าไปด้านใต้บอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับนี่อย่างที่เห็นด้านล่างไม่สามารถรื้อออกมาให้ดูทั้งหมดได้นะครับนี่นะ นี่โอเคนะครับ <coughs> นี่ตัวนี้มีพัดลม เอ็ม พี พี ที ด้วยนะครับคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับไส้ในไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะแยะมากมายนะครับหลักๆแล้วนะครับก็จะมีบอร์ดชาร์จ เอ็ม พี พี ที นะครับบอร์ดชุด Main Power ขับหม้อแปลงแล้วก็มีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขับแปลงไฟขึ้นแล้วก็ส่งย้อนกลับมาเข้าบอร์ดอีกทีนึงเพื่อ feedback สัญญาณต่างๆนะครับกรองสัญญาณต่างๆแล้วก็ส่งออกเป็น output ให้เราได้ใช้งานแค่นั้นเองนะครับหลักๆแล้วมีแค่นี้นะครับ งานดีนะครับตัวนี้ดูจากเกรดอะไหล่ดูจาก การจัดเรียง layout ต่างๆนะครับถือว่างานดีเลยนี่ มีพัดลมตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเป่าตรง heat sink ตรงนี้ตรงๆเลยนะครับนี่ แทนที่เขาจะวางไว้ตรงด้านบนหรือที่อื่นนะครับเข้ามาเป่าตรงๆตรงนี้เลยนะครับก็ ถือว่า ออกแบบมาได้ดีนะครับออกแบบมาได้ดีค่อนข้างที่จะแน่นเลยแหละนะครับนี่ ตอนรื้อซ่อมนี่ก็น่าจะรื้อเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ตัวนี้นะครับงานประกันนะครับสามปีนะครับนะเสียหายมาส่งประกันได้เลยนะครับถ้าไม่ ไม่มั่นใจจริงเขาไม่กล้ารับประกันขนาดนี้นะครับนะเครื่องอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไส้ในนะครับก็เดี๋ยวประกอบเครื่องคืนนะครับ test ระบบเดี๋ยวมาคุยกันต่ออีกนิดนึงนะครับ อ่านะครับหลังจากที่เราดูไส้ในกันแล้วก็กลับมาที่ตัวเครื่องนะครับทีนี้อ่ามาสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการแจ้งราคานั่นเองนะครับตัวนี้พร้อมชุด Wi-Fi นะครับมาในราคา สามหมื่นห้าพัน กับอีกสี่ร้อยบาทนะครับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทได้ไปทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ตัว Inverter นะครับแล้วก็มีชุดคู่มือต่างๆนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่อง Wi-Fi นะครับ Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi ติดแยกแบบนี้นะครับไม่ได้เสียบเข้าที่ตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีที่ยึดหูยึดกับผนังมาให้แล้วก็ยึดเข้าผนังแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะก็ในราคานี้นะครับไม่รวมติดตั้งนะในราคาอินเวอร์เตอร์ไม่รวมแบตไม่รวมอะไรนะครับมีอินเวอร์เตอร์แล้วก็ชุด Wi-Fi นะครับใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มไม่ต้องขออนุญาตนะครับสำหรับ Hybrid Off Grid ในราคา สามหมื่น นะครับ สามหมื่นห้าพัน สี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์ทักแชทมาได้ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีรีวิวอะไรการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม ก็จะมารีวิวให้ชมในภายหลังนะครับ รวมถึงการ register การตั้งค่าแอปพลิเคชันด้วยจะมารีวิวให้ชมในภายหลังนะครับ อีกตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนี่นะครับ แอล วี Top Sun ตัวนี้นะครับ โมเดลอ่า Sun ห้า เค นะครับ ตัวนี้เป็น on off grid นะครับ Hybrid on off grid เป็นได้ทั้ง Hybrid อ่าเป็นได้ทั้ง on grid แล้วก็เป็นได้ทั้ง off grid นะครับ ห้า กิโลวัตต์ หรือว่า ห้าพัน วัตต์ ทั้งฝั่ง on grid แล้วก็ฝั่ง off grid เลยนะครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกสเปคกัน ตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูที่อ่าทีหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรยังไงสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ